สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสการครบรอบ 50 ปี แห่งการสถาปนาคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้เรามีกิจกรรมสำหรับพี่น้องชาวทันตแพทย์มช ให้มาร่วมสนุกแชร์ความประทับใจภายใต้หัวข้อ 50 ปีที่คิดถึง ผ่านทางเว็บไซต์ 50 ปี โดยมีขั้นตอนการร่วมสนุกดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่เว็บไซต์ 50th.dentcmu.ac.th แล้วคลิกที่ Time Capsule จากนั้นคลิกที่ Upload Your Image โดยอยากเชิญชวนทุกท่านเล่าถึงความประทับใจเกี่ยวกับรูปที่จะส่ง และอัปโหลดรูปภาพได้ตรงนี้ครับ ต่อไปทุกท่านสามารถเข้าร่วมชมภาพต่างๆ ที่ Gallery Hall และร่วมโหวตภาพที่ประทับใจได้โดยการคลิกที่ Join Now ครับ เข้ามาแล้วสามารถ Sign in ผ่านช่องทางที่สะดวกได้เลยครับ ร่วมชมภาพและโหวตภาพที่ประทับใจ ได้โดยการคลิกที่ Sticky Note แล้วพิมพ์โหวตจากนั้นนำ Sticky Note ดังกล่าวไปแปะบนภาพที่อยากจะโหวตครับ นอกไปจากนั้นยังสามารถร่วมชม Gallery Hall อื่น ๆ ได้ตรง portal นี้เลยครับ แล้วพบกับกิจกรรม 50 ปีใน Metaverse เร็ว ๆ นี้นะครับ ร่วมส่งภาพและโหวตภาพที่ประทับใจ โดยจะมีการประกาศผลรางวัลสำหรับภาพที่รับการโหวตมากที่สุด ในกิจกรรมคืนสู่เหย้าวันที่ 19 พฤศจิกายน ณ โรงแรมเดมเพรสเชียงใหม่ โดยทุกท่านสามารถลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ตามรายละเอียดข้างล่างนี้ครับ ทั้งนี้อย่าลืมติดตามกิจกรรมต่อไปในเว็บไซต์ 50 ปีคณะ และ Facebook Fanpage Dent Cmu แล้วอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ